เบิ้งจ้ะพี่น้องมุมนี้แม่จ้า เบิ้งจ้าเบิ้งบาด แซ่บเวอร์วังนะคะนี่คุณนะ บาดพี่น้องเบิ้ง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินเชอรี่มาจ้ามา คุณนะคะดก ยืนงงในดงเชอรี่เลยนะคะ เบิ้ง โอ้สะอ่อนบ่ค่ะพี่น้องเบิ้งแดงจึงคืงนะคะเบิ้ง สุดยอด พร้อมดอกไม้นะคะแสนงาม ขณะนี้ปีนขึ้นมาบนหลังคาแล้วนะคะ หลังคาที่เก็บของนะคะคุณนะ พี่น้อง พยายามสูงแห้งที่จะมาเบิงตรงนี้นะคะ ลูกไหนจะเป็นลูกลายต่อไป บอกมาสิลูกนี้ใช่ไหม นี่เลยค่ะ พี่น้อง ฟินเวอร์เบิงความโดกเขาค่ะพี่น้อง แทบจะลากดินเลยนะคะ ขนาดต้นบักย้ายนะคะ งาทุกกิ่งก้านเลยนะคะ ทุกกิ่งก้านทุกยอดจะมีแต่พวงดอกอย่างนี้พวงหมากนะคะ ไม่ใช่พวงดอก คุณค่ะพี่น้องป๊าด สุดยอดเลยเนาะค่ะ พี่น้องเป็นตาสะอ่อน ยืนงงในดงเชอรี่เลยนะคะ หมากเชอรี่ สวัสดีนะคะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่พิมพ์พามาสวนนอกเมืองอีกนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง พามากินหมักเชอรี่นะคะ หมักเชอรี่ดกๆค่ะพี่น้องเบิ่ง ลูกไหนจะเป็นลูกลายต่อไป บอกมาสิลูกนี้ใช่ไหม นี่เลยค่ะ พี่น้อง ฟินเวอร์ ป๊าดแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตรงนี้แม่จ้ะนั่งอยู่ในขี้ดินได้นี่เบิ่ง ดกลากดินเลย โหดโพ่ นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากพี่น้อง เบิ่งจากพี่น้องเบิ่งซอยเฉแน่ สุดยอดนะคะกำลังหำหาม นะขณะนี้ปีนขึ้นมาบนหลังคาแล้วนะคะ หลังคาที่เก็บของนะคะคุณนะ พี่น้อง พยายามสูงแห้งที่จะมาเบิงตรงนี้นะคะ โอ้ยบ่อยากสิพากเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นพั่วเป็นพั่วแม่จ้าพุนะวิวข้างหลังก็สวยงามนะคะพุนะโอ้ย ตัวนี้นะคะ คือโพดโพบักโม่บักแตงแท้โพดแห้งอีหลีค่ะเบิ่งเชอรี่แสนดกนะคะ คุณพ่อบ้านกำลังสตาร์ทเครื่องนะคะกำลังจะตัดหญ้า แต่ว่าแม่บ้านกำลังฟีนเวอร์กับผลเชอรี่นะคะ คุณนะคะเบิ่งความดกของเพิ่นเนาะเชอรี่อิตาลีนะคะ ความฟีนมาให้พี่น้องเบิ่งทั้งบ้านนะคะ ว่าเป็นจังใดเนาะรสชาติอมหวานนี่ค่ะแซ่บเบิ้งจ้ะพี่น้องมุมนี่แม่จ้าเบิ้งจ้าเบิ้งบาดแซ่บเวอร์บ้างนะคะนี่คุณนะบาดพี่น้องเบิ้งมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกินเชอรี่มาจ้ามาคุณนะคะดก ยืนงงเนงดงเชอรี่เลยนะคะ ไปพริกคลุกพริกเกลือนะคะ ตอนที่เขาแม่งบ่ทันสุกแห้งเขาจะออกรสอมเปรี้ยวอมหวานแซ่บคักเลยค่ะพี่น้องนี่เบิ่งความดกเพิ่นแหมปาติโทปาติโทงานี่ได้กะคุหนึ่งพุ่นค่ะสองงานี่เบิดต้นนี้ได้เป็นรถนะคะ ได้เป็นรถไปจ้าบันนี้เมื่อ เก็บหมากเชอรี่ได้ถ้าใส่กระสอบก็สิแม่นกระสอบหนึ่งพุ่นละ บักหลายหนึ่งพุ่นนะเบิ่งจ้าพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนสาวนะคะ ที่ไปซอยเก็บหมากเชอรี่นำกัน ขึ้นห้านอยู่ทั้งปลายพุ่นค่ะโอ้ยสุดยอดค่ะเบิ่งเฮ้อสะอ่อนบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งแดงจึงคืงไหมค่ะเบิ่งสุดยอด พร้อมดอกไม้นะคะ แสนงาม ดอกไม้แสนงามนะคะ เพื่อนสาวเก็บมาให้ไหว้พระว่าซั่น งามหลายค่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่า สุดยอดค่ะ พุ้นน่ะ ตอนนี้จะทำอันว่าสิพากันเฮ็ดแยมนะคะ กับเพื่อนสาวไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ หมากเชอรี่ อุ้ย สุดยอดค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งนะคะ แดงเจ่งเป่งเพิ่นว่า อากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องเบิ่ง ไว้มาพบพ้อกันใหม่นะคะ กับคลิปแม่พิมพ์ กับช่องพิมพ์ทองที่ต่างแดน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ